การประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันวันสุดท้ายเมื่อวานนี้ที่เมืองคลีฟแลนด์ของรัฐโอไฮโอครับในที่สุดนายโดนัลด์ ทรัมป์ก็ออกมากล่าวปราศรัยรับมติของพรรคที่ให้เขานั้นเป็นตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งการปราศรัยของเขาครับก็เน้นย้ำถึงการสร้างความปลอดภัยให้กับคนอเมริกันทุกคนครับ
Beginning on January 20th of 2017, safety will be restored.
ก็คือคำประกาศอย่างหนักแน่นจากโดนัลด์ ทรัมป์ว่านับตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ซึ่งก็จะเป็นวันรับตำแหน่งประธานาธิบดีหากเขาชนะการเลือกตั้งปลายปีนี้ นายโดนัลด์ ทรัมป์จะนำความปลอดภัยกลับคืนสู่สหรัฐอเมริกาครับ เขานั้นได้แสดงความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งในการประกาศตอบรับมติพรรคเป็นผู้แทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ในการประชุมใหญ่วันสุดท้ายของพรรครีพับลิกัน โดยประกาศนะครับว่าประเทศอยู่ในช่วงวิกฤตที่มีการสังหารตำรวจการก่อการร้ายคุกคามชีวิตประจำวัน นักการเมืองคนไหนที่ไม่เห็นถึงภัยอันตรายนี้ก็ไม่เหมาะบริหารประเทศ และเขายังให้คำมั่นแก่ทุกคนนะครับว่าอาชญากรรมและความรุนแรงที่สร้างความเดือดร้อนเวลานี้จะหมดสิ้นไปในไม่ช้า นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าประเทศจะไม่มีความมั่งคั่ง หากไม่มีกฎหมายและความสงบเรียบร้อย นอกจากนี้ครับเขายังย้ำถึงนโยบายที่เคยหาเสียงไว้อย่างการห้ามชาวต่างชาติ จากประเทศที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเข้าประเทศ สร้างกำแพงกั้นพรมแดนที่ติดกับเม็กซิโก และเจรจาแก้ไขข้อตกลงการค้าที่เคยเสียเปรียบกับจีน พร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะสร้างงานหลายล้านตำแหน่ง และสร้างเม็ดเงินอีกหลายล้านล้านดอลลาร์ครับ โดยการปราศรัยทางการเมืองครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของทรัมป์ครั้งนี้ได้รับเสียงปรบมือและเสียงเชียร์กึกก้องเป็นระยะครับ และคำปราศรัยที่นานถึง 75 นาที ยังสร้างสถิติเป็นคำปราศรัยรับตำแหน่งตัวแทนพรรคที่นานที่สุดในรอบ 44 ปีเท่าที่เคยบันทึกไว้ครับ